บทที่ยี่สิบ ผ้าคลุมหน้าถูกแง้มเปิดด้วยไม้ลงลักด้ามยาวด้านบนฝั่งหุบเป็นลายดอกเหมยส่งประกายแวววาวสะท้อนสู่ในตาให้ความรู้สึกเหมือนมีหมู่ดาราหล่นล่วงอยู่เบื้องหน้าตน อย่างอี้เงยหน้ามองสวามีคนแรกในชาติก่อนที่กลับกลายมาเป็นคนแรกในชาตินี้ทั้งหวานและทั้งคมคืนที่สุดท้ายไม่อาจหลีกพ้นชะตากรรมแต่เลิกแรกของตน มือเล็กกำแน่นขณะสอดประสาทสายตากับคนที่เป็นทั้งอดีตและปัจจุบัน ข้าจะช่วยเจ้าปลดปิ่นและมวยผม ขอพระทัยเพคะ ในใจอย่างอี้เหมือนมีก้อนหินถ่วงอยู่ตลอดเวลาทุกสัมผัสจากฝ่ามืออันเย็นเฉียบของเขาทำให้นางนึกถึงผิวสากซึ่งลูบไล้อยู่ทั่วกายนางวันนี้ในชาติก่อนนางพร้อมจะเป็นของเขากลายเป็นคนของโซ่อ๋องคนที่ปากบอกว่ารักแต่ไม่เคยปกป้องนางจากมือของหลี่หลงจีเวลานี้เขากลับมาอยู่ตรงหน้าทำดีกับนางเหมือนกับชาติก่อนแม้จะมีบางอย่างเปลี่ยนไปบ้างเล็กน้อยแต่ว่าความใจดำของเขาไม่เคยจางหายไปจากใจนาง ในเวลาที่นางต้องการเขาที่สุดเขากลับไม่อยู่เคียงข้างในตอนนี้นางจะสามารถมองเขาเหมือนกับได้อย่างไร ท่านอ๋อง นางเรียกเบาๆเมื่อเห็นเขาผละไปหลี่ชางพับผ้าคลุมผืนยาววางบนตังเรียงมงกุฎหงส์และปิ่นเอาไว้ใกล้ๆกันจากนั้นจึงก้าวไปนั่งบนโต๊ะหยิบตะเกียบแล้วคีบเกี๊ยวขึ้นมากิน พระชายาไม่หิวหรือ อย่างอี้กระพริบตามองเขาราวกับไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ไหนเขาว่าจะให้นางพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจในคืนแต่งงานอย่างไรเล่านางเตรียมใจมาแล้วแต่เขากลับยังไม่ลงมือ ท่านอ๋องต้องการสิ่งใดกันแน่เพคะ พระชายาต่างหากต้องการสิ่งใดเรื่องนี้ต้องให้ข้าเป็นผู้เริ่มด้วยหรือ เขายกมุมปากคล้ายเยาะหยันอย่างอี้ตาวาวเมื่ออีกฝ่ายบอกชัดว่าต้องการให้นางเป็นผู้เริ่ม ท่านอ๋องเรื่องนี้นางแซงอิดออดแม้ในใจบอกตนเองว่าไม่มีอะไรที่ต้องกลัวนางกับหลี่ฉางก็เป็นคนที่เคยเคยกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอีกทั้งนางก็ไม่ได้คิดจะเก็บพรหมจรรย์เอาไว้ให้ใครเป็นพิเศษ ชีวิตยังแลกให้นายท่านมาแล้วแค่เยื่อบางๆที่ขวางกั้นกลีบเกสรมีอะไรให้ต้องลังเลกันเล่า พระชายาเชิญเอ่ย ร่างกลมกลึงเดินหน่วยหน้าไปหาสวามีเส้นผมยาวตกปรกสองแก้มขับเน้นในตาหวานฉ่ำยามนี้เปลี่ยนไปด้วยความคุกรุ่นชวนให้รู้สึกตื่นเต้นหลี่ชางประสานสายตากับหยางอี้จากนั้นจึงก้มมองสองมือที่สาละวนอยู่กับการปลดอาภรณ์ของเขาด้วยความรีบเร่งมือเล็กชะงักเมื่อตัวตนของเขาดันผ่านผืนผ้าขึ้นมาจนเห็นเป็นลำเลือนลางที่สร้างความรู้สึกสั่นเทาไปด้วยทั้งสรรพางกาย นางจำความรู้สึกยามนั้นได้ราวกับทั่วร่างถูกฉีกถึงนางทั้งเจ็บทั้งแสบแต่จากนั้นก็คือความหาลือหันอันไร้จุดสิ้นสุด หม่อมฉันจะมอบหลักฐานความภักดีให้กับพระองค์เองเพคะ แขนแกว่งตวัดรัดเอวบาง เขามองนางที่ถกกระโปรง แล้วพาตนเองทาบทับลงบนร่างของตนด้วยสายตาร้อนแรง แขนเรียวกอดรอบลำคอ จากนั้นหยางอี้จึงโน้มใบหน้าของหลี่ชาง ลงมาบดริมฝีปากอย่างรุนแรง ทั้งสองราวกับน้ำมันและเปลวไฟที่พุ่งเข้าหากัน ช่องว่างที่สายลมเคยพัดผ่าน ถูกบดเบียดทุกส่วนสัตว์ หยางอี้ร้องคราง เมื่อหลี่ชางใช้ปลายนิ้ววนรอบยอดอก จากนอกร่มผ้า ความวูบไหวคล้ายคลื่นซัดสาด ยิ่งถูกขัดเสาะมากเข้า ทำนบความอดทนก็พังทลาย ต่างฝ่ายต่างเอ่ยเรียกกันและกัน ราวกับสัมผัสหวานล้ำ ชวนทนุถนอมเมื่อชาติก่อน ชายซ้อนทับ ถึงอย่างไรไฟรักร้อนในยามนี้ กลับก่อแรงกระเพื่อม ชวนวาบหวามกระพือแรง ปรารถนาส่วนลึกในใจให้กำใจ หยางอี้สัมผัสความโอฬารของเขาอยู่ครู่ใหญ่ เมื่อรู้สึกว่าตนเองพร้อม จึงล้วงมือเข้าไปใต้ล่าง แล้วกดร่างครอบครองเขาอย่างถือวิสาสะ แรงบีบรัดของนางทำให้หลี่ชางเผลอขย้ำเนื้อนุ่มจนแทบเหลว แต่แทนที่หยางอี้จะด่าเพราะเขาทำให้ตนเจ็บ นางกลับหลุดเสียงกระเซาอันชวนวับไหวขึ้นมาแทน หญิงสาวเม้มปาก พยายามเก็บซ่อนความพิศวาสที่ถูกสุมขึ้นมาทีละน้อย บวกกับว่าตนเอง มองเขาเป็นเพียงหมากที่นางต้องใช้งาน ไม่ควรมอบความรู้สึกใดแม้แต่นิดเดียวทว่าร่างกายหรือจะฟังคำสั่ง ต่อให้พยายามฝืนมากแค่ไหน เสียงหวานก็ยังหลุดผ่านริมฝีปาก รสดำกฤษณาชวนให้เพลิดเพลิน ความหฤหรรษ์ซึ่งค่อยๆแย้มพราย ขับให้การควบคุมตนเองถูกลบเลือน หยางอี้รู้สึกว่าในศีรษะเหลือเพียงสีขาวโพลน และกลิ่นอายบุรุษเพศแสนคุ้นเคย หลี่ชางกอดนางแน่น เมื่อเห็นหยางอี้ใครจะหมดแรง เขาจึงประคองสะโพกและช่วยส่งแรงให้กับนาง จนหญิงสาวกรีดร้องตัวโยน หยางอี้ขบฟัน เขาเร่งเร้าจนนางเกือบสิ้นสติ ความเจ็บปวดเมื่อแรกเริ่ม เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความหฤหรรษ์แต่ตราบที่ยังไม่ได้รับคำตอบจากเขา นางย่อมไม่ยินดีจะปราชัย หยางอี้พยายามต่อต้านการชี้นำของเขา นางรวบรวมกำลัง เปลี่ยนจังหวะของอีกฝ่ายมาเป็นของตน ต่อให้ชาติก่อนจะผ่านด่านรักมามากแค่ไหน แต่ชาตินี้อย่างไรก็เป็นครั้งแรกที่ชิดใกล้ ความอดทนตลอดหลายปีของหลี่ชางแม้มาก ทว่าสตรีที่ปรารถนาทำถึงขนาดนี้ เขาจะปล่อยให้นางเดินทางไปเข้าเฝ้าเทียนจิ้นเพียงเดียวได้อย่างไร พระชายะ ข้ารอหลักฐานจากเจ้าอยู่ ข้าจะทำให้ท่านไม่มีวันลืม นางกระซิบข้างหูเขาก่อนจะบดจูบ แล้วแทรกปลายลิ้นเข้าไปไล่อุ้งปากของชายหนุ่ม หลี่ชางเงยรับอย่างไม่อิดออด ปลายนิ้วก็สอดเข้าไปบีบคลึง ตรงทรวงอกที่เคลื่อนไหวตรงหน้าอย่างอิ่มเอมใจ ในใจหัวเราะแผ่วเบา เขาจะลืมได้อย่างไร เขาไม่เคยลืมสัมผัสของนาง แม้สักครั้งเดียว ข้าเป็นพี่สาวของพระชายาเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาห้ามไม่ให้ข้าไปหาน้องสาว ขออภัยแม่นางด้วยแต่ท่านอ๋องมีรับสั่งไม่ให้ผู้ใดพบพระชายาต่อให้จะเปลี่ยนเป็นแม่ทัพหยางข้าก็ต้องตอบแบบเดียวกัน เสียงเอะอะจากหน้าวังโซ่อ๋องทำให้ลีชีที่ตั้งใจจะเข้าไปก่อกวนพี่ชายในยามเช้าเหลือบมองด้วยความสนใจพอเห็นผู้ก่อความวุ่นวายว่าเป็นใครชายหนุ่มจึงสืบเท้าเข้าไปร่วมวงสนทนา ข้าก็คิดอยู่ว่าใครที่มาเอะอะโวยวายอยู่หน้าวังโซ่อ๋องที่แท้ก็เป็นหลิวฮูหยินนี่เอง องค์ชายวางมือไพล่หลังเดินอาดอาดวางทับเป็นใหญ่ประหนึ่งวังโซ่อ๋องเป็นของตนอย่างจิ้งกัดฟันกรอดนางบากบั่นรอนแรมจากสู้โจเพื่อหวังพึ่งพาน้องสาวได้เลยจะคิดว่าพอได้แต่งเข้าวังอ๋องอย่างอี้กลับโอหังถึงขนาดกล้าสั่งคนมาขวางนางนางไม่เชื่อว่าโซ่อ๋องจะสั่งห้ามด้วยตนเองเขาไม่รู้สักหน่อยว่านางกับหยางอี้ไม่ค่อยลงรอยกัน แต่เหตุการณ์ผ่านมาน่านนานนักหยางอี้จะอกตัญญูกับพี่สาวได้อย่างไร อย่างจิ้งคารวะเซิ่งอ๋องไม่ทราบว่าท่านอ๋องกำลังจะเข้าวังหรือเพคะ ในใจของหญิงสาวมีความหวังทว่าหลีชีก็ดับประกายในดวงตาของอีกฝ่ายทันที ข้าจะเข้าวังไปหาโซ่อ๋องมิได้ไปหาพระชายาเกรงว่าจะช่วยอะไรฮูหยินไม่ได้ ไปหาโซ่อ๋องกับพระชายาก็เหมือนกันเหตุใดจะไม่ได้เล่าเพคะ อย่างจิ้งขมวดคิ้วนางไปสกุลหยางก็ถูกปฏิเสธมาจวนอ๋องยังถูกไล่ราวกับสุนัขยิ่งคิดก็ยิ่งแค้นเมื่อมองกำแพงสูงของวังโซ่อ๋องแล้วก็ได้แต่ขุ่นเคืองที่หยางอี้แย่งชิงวาสนาซึ่งควรเป็นของตน เช่นนั้นหลิวฮูหยินก็ไม่เข้าใจแล้วโซ่อ๋องให้ข้าเข้าพบก็จริงแต่ไม่เคยให้ผู้อื่นได้เห็นพระชายา ฮูหยินเชื่อหรือไม่ว่า ข้ายังไม่เคยเห็นหน้าพี่สะใภ้เลยแม้แต่ครั้งเดียว อย่างจิ้งสัพยอกท่านอ๋องเย้าหม่อมฉันเล่นแล้วเพคะ แม้ปากจะมีรอยยิ้มแต่มือกลับกำแน่น ข้าจะหยอกฮูหยินไปใหญ่วันนี้ท่านกลับไปเถิดวันหน้าคอยขอพบอีกคราววันใดมีวาสนาโซ่อ๋องอาจจะให้ท่านพบคนก็เป็นได้ หลี่ฉียิ้มเย็นไม่เหลือท่าทางขี้เล่นยามอยู่ต่อหน้าพี่ชายอีกเขาสะบัดผ้าคลุมสีขาวทำให้อย่างจิ้งตรงกดฝีปากข่มกลั้นโทสะเงาของกำแพงสูงตั้งงานทอดทับลงมาเรากับจะบีบให้ดูว่านางไม่ได้มีหน้ามีตาพอให้คนในวังอ๋องต้องสนใจแต่อย่างใด อย่างจิ้งมองกำแพงสีชาติอย่างแค้นเคืองสะบัดหน้าหนีออกมา แม้ในใจจะไม่ยินยอมอย่างอี้ถือดีมาจากไหนพอตนทะยานฟ้าก็ตัดสกุลอย่างทิ้งจนสิ้นเลยหรือคอยดูเถิดนางจะทำให้น้องสาวผู้นั้นได้รู้ว่าการแย่งชิงวาสนาผู้อื่นมีโทษอันร้ายแรงเพียงใด อย่างจิ้งมัวแต่ก้มหน้าไม่ทันมอง จึงชนเข้ากับคนที่เดินสวนมา ทันทีที่เห็นรองเท้าสานฝังหินห้าสีถนัดตา หัวใจของหญิงสาวก็แทบหยุดเต้น นางสืบความมาจนทราบว่าคนเดียวที่นิยมรองเท้าฝังหินห้าสีก็คือหลี่อิง หม่อมฉันผิดไปแล้วเพคะ หม่อมฉันเดินไม่ดูทาง ขอรัชทายาทโปรดอภัยด้วย ฝั่งหลี่อิงตอนแรกก็ขุ่นมัว พอมองเห็นใบหน้าหวานชัด โทสะก็คล้ายปลิวไปไกลแสนไกล เขาก้มลงประคองหยางจิ้น ถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ไม่ทราบว่าคุณหนูแปดเป็นอะไรหรือไม่ อย่างไรไปดื่มชาที่วังของข้า จะได้ให้หมอตรวจสักหน่อย หม่อมหม่อมฉันมิบังอาจเพคะ หยางจิ้งเกือบตอบตกลง แต่สำนึกได้ว่าตนเป็นใคร และคนตรงหน้าเป็นใครทว่าสตรีที่เติบโตในแดนใต้ผู้หนึ่ง จะกลบเกลื่อนความต้องการแท้จริง ต่อหน้ารัชทายาทได้อย่างไร มิได้บังอาจแต่อย่างใด เราเดินชนเจ้าย่อมต้องขอโทษ คุณหนูหยางจะไม่รับคำขอโทษจากเราหรือ หยางจิ้งใจอ่อนยวบ เช่นนั้นก็ขอบพระทัยรัชทายาทเพคะ นางในตอนนั้นรู้เพียงแค่ว่าโชคร้ายก็ยังมีโชคดี ใดเลยจะทราบว่าก้าวลงไปในปากควนแล้ว จะปีนขึ้นมาไม่ได้อีกตลอดกาล ตอนที่หยางอี้ปรือตาตื่น นางก็พบว่าหลี่ชางสวมชุดคลุมเสร็จเรียบร้อยแล้ว หญิงสาวลุกพรวด ก่อนจะรู้สึกเจ็บแผลบที่ส่วนล่าง ใบหน้างดงามพลันบิดเบี้ยว แม้จะไร้เสียงโวยวาย ชายหนุ่มได้ยินเสียงขยับกาย จึงสาวเท้าเข้ามา แล้วดันให้นางนอนพร้อมกับดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมจนถึงอก เจ้านอนต่ออีกสักหน่อยเถิด ข้าสั่งห้ามไม่ให้ใครมารบกวนแล้ว หลี่ชิงพยายามเก็บรอยยิ้มอย่างยากลำบาก เมื่อคืนเขาเคี่ยวกรำนางไปหลายน้ำ ใครใช้ให้หยางอี้ช่างยั่วนักเล่า ทางเขายังเป็นพยัคฆ์ที่ไม่ได้กินเนื้อมาตั้งหลายปี หยางอี้ทำลายทำนบความอดทนของเขาแล้ว นางจึงต้องรับแรงกรรโชกที่ไหลบาดตลอดทั้งคืน ท่านอ๋องจะออกไปข้างนอกหรือเพคะ หยางอี้เอียงคอมองเขา สีหน้าของหลี่ชางไร้ความอิดโรยโดยสิ้นเชิง นางพยายามพิสูจน์ให้เขาเห็นหลักฐานความภักดีประจักษ์ตา ทว่ากลับถูกเขารังแกตลอดทั้งคืน น่าตีนัก ในขณะที่นางบอบช้ำไปทั่วร่าง เขากลับดูเปล่งปลั่งเสมือนได้รับยาดี นางรู้อยู่แล้วแท้ๆว่ายามร่วมรักกับเขาเหมือนไฟที่รุนแรงขนาดไหน แต่ก็ยังพาตัวเข้าใกล้จนถูกเผาทั่วทั้งกาย เซิงออกมาพบข้า ทั้งบ่าวยังรายงานว่าหน้าจวน มีจำอวดมาเล่นละคร ร้องอยู่เกือบชั่วจิบชาแล้ว ข้าเลยว่าจะออกไปชมความคึกคืนสักหน่อย จะได้มาเล่าให้เจ้าฟังได้ จำอวดเถอะเพคะ หยางอี้ขมวดคิ้ว นางมองเขาอย่างค้นหา แต่กลับถูกอีกฝ่ายกดจูบเบาๆที่ริมฝีปากแทน เป็นหยางจิ้น อ๋อ หยางอี้พยักหน้า ชาติก่อนหยางจิ้งกับหยางหวานมาร่วมงานในฐานะญาติ ต่อมาก็ได้รับการเลี้ยงดูเป็นอนุของจวนขุนนางสักผู้ นางไม่ค่อยได้ใส่ใจนัก หากใครใช้บารมีไม่ถูกทาง หลี่ชางก็จะเป็นคนจัดการแทน จะว่าไปตอนแต่งให้โซ่อ๋อง นางไม่เคยโดนคนเอาเปรียบเท่าเป็นกุ้ยเฟย เพราะฐานะและอำนาจที่แตกต่างกันกระมัง พระชายามีความในจะฝากถึงพี่สาวหรือไม่ หยางอี้ส่ายหน้า หยางจิ้งเป็นหมากของใครก็ไม่ทราบ ท่านอ๋องจัดการตามเห็นสมควรเถิดเพคะ ต่อให้พี่แปดมีความคิดเป็นของตนเอง แต่หยางอี้คิดว่าการชักชวนพี่น้องมาขอพบฮ่องเต้เพื่อเข้าวังในชาติก่อน เป็นสิ่งที่เกินกำลังอย่างจริงยิ่ง พี่สาวผู้นี้ต้องมีคนสนับสนุนอยู่ในวัง แต่นางยังนึกไม่ออกว่าควรเป็นใคร ได้ เจ้าพักเถิด มีอะไรก็เรียกเสี่ยวลี่จือ รอจนหยางอี้กลับไปแล้ว หลี่ชิงค่อยเดินออกจากเรือน หลี่ฉียิ้มร่าตรงเข้ามาหา ทำท่าผ่านเข้าไปเปิดประตูเรือน จึงถูกพี่ชายใช้พัดเคาะศีรษะ พี่สะใภ้เจ้ายังไม่ตื่น กล้าเข้าไปรบกวนหรือ ได้อย่างไร ท่านสัญญาว่าจะแต่งงานแล้ว ให้ข้าพบพี่สะใภ้ได้อย่างไรเล่า หลี่ชิงกระตุกยิ้ม นั่นต้องดูว่าเจ้ามีวาสนาหรือไม่ หลี่ฉีมีสีหน้าคล้ายใจสลาย ต่อมาจึงคลี่ยิ้มมีเลสไนและเล่าความ เออจริงสิ เมื่อคู่ข้าจงใจยั่วโทสะให้รัชทายาทตามมา ไม่รู้ว่าตอนนี้ หมากที่ถูกแม่ทัพหยางทิ้งไว้ จะเป็นอย่างไรบ้าง ของที่ถูกทิ้งแล้วข้าไม่สนใจ ว่าแต่ของที่หยางเจี้ยนได้มาเล่า หลี่ฉีดึงกล่องผ้าออกจากสาบเสื้อ วางลงในมือของพี่ชาย ข้ายังยืนยันคำเดิม ให้ข้าได้พบพี่สะใภ้สักนิด ข้าอยากเห็นสตรีที่หลอกให้ท่านวิ่งวนไปมาเหมือนหนูติดจันยิ่งนัก หลี่ชางหันไปหาองครักษ์ ส่งแขก ชายหนุ่มไม่สนเสียงโวยวายของน้องชาย แต่กลับผุดรอยยิ้มสมหมายกับตนเอง อีเอ๋อ นับวันเจ้ายิ่งทำให้ข้าไม่อาจละสายตาจากเจ้าได้เลย วังโซ่อ๋องกว้างขวาง จนจวนสกุลอย่างที่ลั่วอย่างถึงสิบเท่า เสี่ยวลี่จือเดินหลงอยู่เกือบหนึ่งเดือนกว่าจะจำทางทั้งหมดได้ โชคดีที่นางเป็นสาวใช้คนสนิทของพระชายา บ่าวไพร่จึงเต็มใจช่วยเหลือนาง วันต่อมาพวกเขาก็แอบเปลี่ยนชื่อให้เป็นเสี่ยวมีลูกก็ตาม พระชายา พวกเขาทางแกหม่อมฉันเพคะ หยางอี้ปลายสายตามองสาวใช้เล็กน้อย มือยังคงคัดอักษร เขียนช่วงเวลาที่อันลู่ซานเริ่มรวบรวมกำลังพลเตรียมก่อกบฏ ร่างรายนามผู้เกี่ยวข้องที่ตั้งใจจะดึงเข้ามาเป็นพวกก่อนสายเกินไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นางต้องมาอยู่ข้างกายหลี่หลงจี ต้องชิงเข้าหาขุนนางที่เคร่งครัดในพิธีการดั้งเดิม ให้เขาโต้แย้งฮ่องเต้โดยเสียงดังกว่าชาติก่อน นางไม่เชื่อว่าเสียงประชาจะไม่อาจต่อกรกับกิเลสราคะของโอรสสวรรค์ ชาติก่อนก็ชัดเจนแล้วว่าท้ายที่สุดหลี่หลงจีก็เลือกบัลลังก์มากกว่าสตรี ไหนใครรังแกเจ้าบ้าง บอกนามข้ามาสิ เสี่ยวหมีลูก พระชายา ท่านเองก็รังแกหม่อมฉัน เสี่ยวลี่จือหน้างำ คว้าหมึกมาฝนบนแท่น รับใช้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง แม้สีหน้าจะไม่สู้ดี หยางอี้แตะแก้มของอีกฝ่ายเบาๆ ใครว่าเล่า ข้าก็แค่อยากหยอกเจ้าเท่านั้น เจ้าก็รู้ไม่ใช่หรือว่าข้าให้ท้ายเจ้ามากยิ่งแล้ว คราวนี้สาวใช้ยิ้มกว้าง ราวกับเมื่อครู่ไม่ได้รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ แน่นอนเพคะ เสี่ยวลี่จือเป็นสาวใช้ที่ยอดเยี่ยมที่สุดของพระชายานี่นา ถ้าเช่นนั้น สาวใช้ที่ยอดเยี่ยมของข้าช่วยขึงแผนที่ให้ข้าหน่อยได้หรือไม่ ข้าอยากรู้ว่าสู้โจตั้งอยู่ที่ใดในต้าถังอันไพศาลแห่งนี้ สิ่งที่จวนสกุลหยางมอบให้นางไม่ได้คือความรู้ หวังโซ่ออกมีหนังสือที่มากด้วยตำราหลายหมื่นเล่ม ชาติก่อนหยางอี้ไม่สนใจ ห้องหนังสือแห่งนี้เป็นเสมือนรังรักระหว่างนางกับหลี่ชางเท่านั้น เขาชอบอ่านตำรา ขณะที่นางชมชอบแสดงความรักกับเขา ยามนั้นกลิ่นอายวสันต์กรุ่นทั่วทั้งวัง หนุ่มสาวแทบไม่อยู่ห่างกัน ทว่าชาตินี้นอกจากยามค่ำคืนที่ชิดใกล้ต่างฝ่ายก็ต่างทำหน้าที่ของตน หลี่ชางมีตำแหน่งในราชสำนัก ยามนี้เขากำลังต่อกรกับความมักใหญ่ไฟสูงของรัชทายาท นางได้ยินว่าหลี่อิงพยายามสร้างหลักฐานเท็จมาใส่ร้ายเขา แต่หลี่ชางก็ตั้งรับและแก้ต่างในทุกที เป็นครั้งแรกที่หยางอี้ได้รู้สึกถึงความเคลื่อนไหวในราชสำนัก ชาติก่อนนางทราบเพียงเพราะว่าเขาได้รับเบี้ยหวัดต่อเดือนเท่าใด และมีบรรณาการจากฮ่องเต้กับอู่หุ้ยเฟยมากแค่ไหนเท่านั้น พระชายา ท่านไม่ตรวจสอบบัญชีค่าใช้จ่ายของวังหน่อยหรือเพคะ ประเดี๋ยวจะไม่ทันปีใหม่เอาได้ ยังเหลือเวลาอีกสามเดือนกว่าจะถึงปีใหม่ แต่เสี่ยวลี่จือเกรงว่าหยางอี้ที่ยังไม่ชินกับการจัดการค่าใช้จ่ายของในวังจะตระเตรียมไม่ทัน วังโซ่อ๋องค่าใช้จ่ายไม่สูง นอกจากเบี้ยหวัดขององครักษ์และบ่าวไพร่แล้ว ร้านค้าต่างๆที่มีสัญญาณส่งสินค้าเข้าวังล้วนแต่ตรวจสอบได้ เมื่อสามวันก่อนข้าเห็นว่าร้านที่ทางวังซื้อไม้มีปัญหา หากเขาส่งไม้มาจากทางเหนือมาให้แทนจากทางใต้ที่ท่านอ๋องต้องการ เรื่องนี้ข้าส่งให้พ่อบ้านชุนจัดการต่อแล้ว ดังนั้นเจ้าไม่จำเป็นต้องกังวล เสี่ยวลี่จือมองคุณหนูคล้ายกับไม่เคยเห็นมาก่อนพระชายายอดเยี่ยมจริงๆเพคะ ดีแล้วที่ท่านเก็บความสามารถนี้ไว้ ไม่เช่นนั้นนายท่านสามต้องโทษมากกว่านี้แน่ๆ หยางอี้หัวเราะเมื่อเห็นการเลียนแบบท่าทางระโมกของหยางเสียนเจียวที่สาวใช้ทำ โลภมากกว่านี้เขาก็ยังส่งให้ใครได้ เลือกขายหลานสาวต้องขายไปเป็นชายาเอก ไม่เช่นนั้นก็อยู่ใต้ศีรษะสกุลอื่นทั้งสิ้น เพราะเหตุนี้เขาจึงปฏิเสธราชทายาทยอมเสี่ยงกระโดดข้ามแม่น้ำทั้งที่ใจหาได้ต้องการไม่ นายท่านสามไม่ได้ต้องการเข้าร่วมกับโซ่อ๋องหรือเพคะ สาวใช้ลดเสียงลง มือคลี่แผนที่หนังวัวออกมาขึงบนโต๊ะที่ตั้งอยู่กลางห้อง ไม่มีใครทราบพระทัยของฮ่องเต้ ต่อให้รัชทายาทร่วมมือกับหนานเจ้า หรือว่าถูกปั้วจริง ผลลัพธ์ร้ายแรงก็ยังไม่เกิดขึ้นไม่ใช่หรือ หากฮ่องเต้ให้ทางรัชทายาทเล่า คนที่โชคร้ายย่อมเป็นอีกฝ่าย ผู้โชคร้ายคนนั้นจะไม่ใช่โซ่อ๋องหรือเพคะ หยางอี้มองแผนที่ นางพอทราบว่าชายแดนใต้ของต้าถัง ติดหนานเจ้าตะวันตก ติดถูปั้วและถูเจ้ ซูโจวอยู่ชิดชายแดนตะวันตกเฉียงใต้ ทำให้มีคนต่างถิ่นอพยพเข้ามาทุกๆปี พวกเขากล่าวว่าพื้นดินที่ต้าถังครอบครองอุดมสมบูรณ์ สามารถทำการเกษตรได้ตลอดสามฤดู เมื่อนางถามว่าที่อื่นไม่ได้เป็นเช่นนี้หรือ ชาวจ้างที่อพยพมาจากถูปัว จึงว่าพวกเขาปลูกพืชได้เพียงฤดูกาลเดียว ข้าไม่คิดว่าจะเป็นโซ่อ๋อง หยางอี้หยุดคิดอยู่ครู่หนึ่ง ลากปลายนิ้ว เพื่อทบทวนตำแหน่งของเมืองที่เคยรู้จัก และก็เคยได้ยิน อาจจะเป็นจงอ๋องก็ได้ คนที่จะขึ้นเป็นรัชทายาทคนต่อไปก็คือจงอ๋อง องค์ชายในวังตั้งเท่าใด โซ่อ๋อง ก่อการเอิกกระเริกเช่นนี้ จะปิดบังใครได้กันเล่า หรือไม่ เขาก็ตั้งใจรอให้ผู้อื่นหุบเหยื่อที่ยื่นรอ เพื่อที่ตนจะได้ไม่ต้องไปเสี่ยงกับโทสะของโอรสสวรรค์ เสี่ยวได้จือพยักหน้า ถ้านับตามลำดับอาวุโสแล้ว จงอ๋องก็ควรขึ้นเป็นรัชทายาทคนต่อไปจริงๆเพคะ ว่าแต่พระชายาคิดว่าฝ่าบาทจะเลือกทางไหนหรือเพคะ หยางอี้หลุบตา ทางที่หลี่หลงจีเลือกหรือ ก็เป็นทางที่นางชอกช้ำที่สุดอย่างไรเล่า ใครแล้วจะคาดเดาพระทัยของฝ่าบาท มานี่มา เจ้าดูสิ เตาเย่ของเครื่องปั้นเหล่านี้อยู่ไกลนัก เห็นว่าเมืองท่าชูโจ ซูโจหังโจ ชวนโจ ยังขนเครื่องปั้นจากแถบนี้ ส่งไปให้กับอีกหลายดินแดนเลย ตาถังไพศาลยิ่งนักเพคะ ดูสิเพคะพระชายา ซูโจอยู่ตรงนี้ อืม ยังมีลู่โจอยู่ตรงนี้ ตอนเหนือของหนานเจ้า ยังเคยเป็นดินแดนของต้าถังด้วยนะ หม่อมฉันจำไม่ได้หรอกเพคะ ว่าลู่โจเป็นลักษณะเช่นใด รู้แค่ว่าเป็นบ้านเกิดเท่านั้น เสี่ยวลี่จือเกิดที่ลู่โจ จากนั้นบิดามารดา ก็ย้ายมาอยู่ที่ซูโจ แล้วขายตัวเข้าสกุลหยาง หยางอี้ยิ้มบาง ข้าเองก็เริ่มเห็นภาพของซูโจ เดินทางเต็มที บนแผนที่มีการแก้ไขอาณาเขต เดิมคนวาดคงไม่อยากให้ผู้เห็นตาหนกแต่หลี่ชาง กลับลากเส้นขึ้นมาทางเหนืออีกหนึ่งข้อนิ้วมือ เพื่อให้รู้ว่าหลายปีมานี้ คนนอกด่านลุกคืบขึ้นมามากเท่าใด ยิ่งมองก็ยิ่งเจ็บใจ หลายปีมานี้หลี่หลงจีมัวแต่เสวยสุขอยู่บนกองราชสมบัติ จนพระโอรสและขุนนางร่วมกันสมคบคิดกับพวกนอกด่าน เตรียมยิงเกาทันจากหลังบัลลังก์ยังไม่รู้ตัว ฮ่องเต้ผู้ปราดเปรื่องหรือ ในสายตาของนางหลี่หลงจีก็เป็นแค่คนขลาดเขลารักตัวกลัวตายก็เท่านั้น จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ